ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ไฟเบอร์จะหมดหรือยัง
ยัง เขากดได้กันเท่าไหร่นะตะกี้สามร้อยเท่าไหร่สองร้อยหรอ
อืม
บางคนกดร้อยได้ร้อยยี่สิบก็มีเนี่ย ส่วนลดจากสินค้า TikTok Shop หนึ่งร้อยส่วนลดจากผู้ขายร้อยสิบสองโอ้โห คอลลาเจนกินกินดีอะไรคะกินดีเรื่องผิวครับคุณพี่ ผิวขาวหน้าใสไร้สิว สิวไม่ค่อยมีเขาเรียกว่า กินเขาเรียกว่ากินวิธีคือกินเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ กินซิงค์เข้าไปในตัวคุณพี่ แล้วมันจะทำให้การยับยั้งการเกิดสิวเนี่ยดีขึ้นมันเกิดสิวช้าขึ้นนะครับสิวเนี่ยเกิดช้าลงไว้ช้าขึ้นใช่ไหม ชะลอขึ้นเออชะลอขึ้น แล้วมันจะทำให้คนมีมีสิวเนี่ย เดี๋ยวมันทำให้คนมีสิวเนี่ย หายนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวเสี้ยนสิวอะไรทั้งหมดของสิวนะครับ แต่สิวนี่ไม่เนี่ยแต่แต่สิวนี่ไม่หายนะ เขาเรียกสิวอะไรเนี่ยตัวเอง
พูดตัน
ที่เขามีเนี่ยไม่ใช่อยู่ดังเนี่ย สิวอยู่ดังเนี่ยที่มันเป็น
ยูเซียน
สิวเสี้ยนเออ ไม่หายนั่นน่ะ
หาย
ไม่หาย สิวเสี้ยนไม่หาย
หาย
ต้องเอาไข่มาแปะ สิวเสี้ยน แต่สิวพวกอักเสบสิวแบบนี้หายหมดเลยนะทุกคนไม่มีเลยยับยั้งเกิดสิวดีมาก แต่พวกสิวเสี้ยนสิวเสี้ยนอะไรเนี่ยมันเกิดจากการหน้ามันนะทุกคนพวกนี้เนี่ยผมก็มี แต่อาจจะมีน้อย จะกล้องจึงเห็นผล ถ้ากินวิตซีคอลลาเจนนะสองเซตก็เห็นผลแล้ว สองเซตก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงละหนึ่งก็คือจะเห็นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงปุ๊บคุณพี่ก็อยากจะกินตลอดไปนะเพราะว่ามันการเริ่มการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องให้การมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเปลี่ยนไปตามระดับเนาะ เห็นผลดีเห็นผลเร็วจริง อันนี้ก็ยาแก้ร้อนใน เป็นร้อนในกินน้ำก็ไม่ได้แสบมาก แสบเมื่อวานคน <laughs> คนพาบ้วนปากนั่นแหละอโลหน้าใสค่ะ ตัวอย่างของการกินวิตซีใช่ ถ้าเธอคือไม่ลงได้ไม่ลองไม่ลองบอกมารักเกินไป ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ใครจะสั่ง ไฟเบอร์นะ ตอนนี้ตะกร้ายังมีอยู่ จะได้แค่สิบท่านสุดท้ายนะสำหรับราคานี้ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะ ก็คือราคานี้เลยแหละ จะไม่มีการขับหยับเยื่อนนะครับผม เพราะว่าใครที่ได้ราคาถูกกว่านี้ ดีกว่านี้ มันคือสิทธิ์ของท่านนะครับผม ใครที่ได้สิทธิ์ช้าก็จะได้สิทธิ์ที่ราคาดีเหมือนกัน นะครับผม ในตอนนี้นะ เฉพาะในตอนนี้ด้วย แต่ตัวอย่างนี้ทำยังไงนะ เบตาดิน
ตัวเองเขาถามหน่อย
ฮะ
ทำไมเขากินหอยแครงมาก่อนแล้วค่อยกินมังคุดแต่ทำไมหอยแครงออกมังคุดไม่ออก
มันเล็กมั้งมังคุด
หอยแครงออกมาเลย
หรอ
ใช่
เขารู้นะ เขาจะพาตัวเองไปซื้อนั่นแหละ
เอ้าเขาไม่มีกระบอกให้เหรอ
เขาบอกอะไร นี่ไง
มีกระบอกให้บ้วนที่เขาบอกว่าเขาจะแถมอ่ะ
นี่ไง
เออ
มันทำยังไง
อ่ะเขาจะบอก
พี่โรหน้าใสเหมือนอายุสิบเอ็ดสิบเก้าเลยใช่ ฮะ คมๆเนี่ยนะ
ไม่ขม
อี
เอามานี่นี่เบตาดีนนะนี่เขาเป็นเบตาดีนกลัวคอ
ทำยังไงนะ บ้วนปากนี้เหรอ ตัวเองฮะ
นี่ไง อมแล้วก็กลั้วคอกลั้วให้หมดปากเลยสามสิบวิแล้วบ้วนทิ้ง
พวกหรือบ้วนเขาเป็นอยู่ข้างนอก เขาเป็นอยู่นี่
เออแต่ว่ามันก็ลดอันนี้ข้างในข้างนอกก็บ้วนบ้วนให้มันถึกนั่นแหละ มันจะหายเร็ว สองซีซีตรงไหนวะเนี่ยนี่นี่ใส่แค่นี้แล้วก็เติมน้ำให้เติมน้ำให้มัน
จะไปทำให้เขาดิ
เต็มเท่านี้
ไปทำให้เขาดิ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์หัวใจเยอะนะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปเอาชุดอะ พรุ่งนี้ต้องตื่น ตื่นเช้าตีห้า เพราะต้องไปสนามบินต้องถึงหกโมง ไปเช็คอิน เพราะว่าเครื่องออกเจ็ดโมง ไปถึงสกลก็แปดโมง
ไปนอนต่ออยู่สกล
แล้วก็ไม่ได้ รอบนี้ไม่ได้เช่ารถด้วย ไปกับบริษัท ก็เลยแบบไม่ได้ไปไหน ก็อาจจะอยู่ที่แค่โรงแรม ถ้าเช่ารถก็อาจจะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ แถวนั้น แต่ไม่ได้เช่า
อ่ะตัวเอง
หึ
บ้วนมาบ้วนในห้องน้ำสิ อมเข้าไปหมดเลยนะแล้วก็บ้วนบ้วนบ้วน มันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งหมดเลย
เนี่ย
บ้วนถ้ากลั้วคอได้มันก็ล้างคอดีมาก
เนี่ย
<laughs>
อ้าว จริงเหรอ
ขึ้นขึ้น
นั่นนี่ ขึ้น ขึ้นเหรอ
บ้วนไปเลยนะไปแบบกี่นาทีวะเนี่ยสามสิบวิตัวเอง ขึ้นพลังบุญหนูหัวประสันทุกคนหนูหัวคักหัวแน่หนูหัวแบบสูงเซาหัวไม่ได้อะ <laughs> มันตลกมากเลยนะมันแบบตลกมากอะหนูหัวจนเซาหัวพอได้อะ feel แบบ ทุกคนแบบนึกออกปะก็จะมีแบบเป็นโลกแบบของตัวเองอะอยู่ในโลกของตัวเองอะไรเงี้ยโลกของเขาก็คือโลกของเขาไปแล้วอะ
ตัวเองบ้วนแล้วกลืนเหรอ
บ้วนทิม
แล้วก็ล้างปากเหรอ
ใช่ก็บ้วนปากไม่รู้พี่หนูดีฟักอะไรไม่รู้ป๊อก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 พี่ก้องทำเหมือนมากค่ะสวัสดีค่ะพี่อินพี่อินมาไม่ทันคูปองเลยนะวันนี้เขากดคูปองกันรัวมาก
ปากลิ้นมากเลย
ผู้ทรงพลังกำลังเยอะสะอาดไหม
ไม่
ฮะอะไรดีมากตัวเองว่า
ปาดลิ้น
ใช่ใช่นั่นแหละมันจะปากมันจะแบบสะอาดเลย
ขี้โม
มือเซาเลย
ขี้โม
จริงพรุ่งนี้หายเลยรอดู
อันที่
เขาเคยเป็นแล้วเขาเอาอันนี้แหละบ้วนหายเลย
ทาปากเขาอยู่ไหนตอนนี้ทาปากเขาอยู่ไหน
ไม่ทราบนะ
เห็นไหมไม่ทราบนะเป็นไรไม่รู้จะมาไง
อาการรักเธอก็รู้เธอมีแฟนไม่ได้จะไปคูปองส่วนลดเหรอคะใช่ค่ะสองทุ่มอ่ะทุกคนมันปล่อยคูปองแบบโหดมาก
อาจเย็นและเพ้อ